ความเสมอภาคไม่มีแม้แต่ในโลกสวรรค์น่ะ เราจะไปหาความเสมอภาคในเมืองมนุษย์มันสิยากมาก เพราะมันแล้วแต่กำลังบุญของแต่ละท่านที่ทำมาตอนเป็นมนุษย์ วิมานก็ไม่เหมือนกัน จะไปเรียกร้องกับใครก็ไม่ได้ เพราะเป็นภพในการเสวยผล เสวยผล เหมือนเรารับผลมะม่วงอย่างนี้นะ มันทำไมเปรี้ยวเราจะไปเรียกร้องต้นมะม่วงไม่ได้ อืมทำไมไม่ทำให้มันหวานหวานมันก็ยังเปรี้ยวเหมือนเดิม บนนั้นเนี่ยก็จะ แล้วแต่ตามกำลังบุญเหมือนกันนะจ๊ะ จะไปก่อม็อบก่อม็อบอะไร ไม่ได้บนสวรรค์เนี่ย โดนอัดลงมาเลยนะ พอจิตคิดไปอกุศลดับวูบลงมาเกิดเลย ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ กายละเอียดอ่อนมาก วูบง่าย <laughs> เป็นโรควูบง่ายนะถ้าเกิดโทสะจริตเงี้ย ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นความเสมอภาคมันหายาก ถ้าเรียกร้องความเสมอภาคกัน ด้วย อายุวรรณะอะไรต่างๆยศถาบรรดาศักดิ์นี่นะ ความมันอยู่ ยาก ตายฟรี แต่มีความเสมอภาคชนิดหนึ่งที่สามารถเสมอกันได้คือทุกคนมีสิทธิ์ทำบุญได้เท่ากันเออให้โอกาส โอกาสนี้เท่ากัน โอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานเท่ากัน แล้วแต่ว่าใครใช้โอกาสนี้ไหม ส่วนไอ้ความไม่เสมอภาคไอ้ภายนอกมันเป็นเรื่องเล็กๆแต่ใจที่จะเข้าถึง ธรรมกายในตัวหรือการสั่งสมบุญทานศีลภาวนาเนี่ยให้โอกาสเท่ากันเสมอภาค แต่มักจะทำอย่างไม่เสมอภาค เพราะฉะนั้นผลออกมาจะให้เสมอภาคในบนสุคติโลกสวรรค์หรือลงมาเกิดในเมืองมนุษย์อีกมัน สิยากสิยาก